สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ส่องยายสมรมาสอนกุ้งเด้อมาใส่ไข่น้ำจ้าสิได้ เท่าไหร่กันรุ่นกันไปน้ำกันเลยจ้าเด้อ
สิหมานบ่หมานพี่น้องกุ้งมื้อนี้กุ้งหากินกุ้ง
บาทละตัวสองตัว
ตัวตัวใหญ่ดีอยู่ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ดีอยู่ หอยก็หลายกุ้งก็หลายตัวตัวมันบ่ค่อยถือหรอกยามเช้ามันค่อยถือ มันขึ้นยามเช้ากุ้ง ว่ากันพอได้กินแล้วล่ะ
บ่แม่นสอนดอกแท่งเอาวุ่นเอา พี่น้องนี่ นี่เด้อตัวกุ้งนี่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 
บางแง่งหน่อยก็มี
บ่เอาดอกปลากระแยงหน่อยปล่อยมันก่อน นี่กุ้งนี่
โอ้แดดก็แดด
เดี๋ยวจะสร้างมันเปียงเฮงหนาว
ย้อนแสงก็ขออภัยด้วยพี่น้องเหลี่ยมตาก็ไร มาใส่ไข่น้ำเร็วใจหมอนมาสอนกุ้งมานำ
มางมหอย ทั้งส่วนกุ้งทั้งงมหอยล่ะพี่น้อง ผู้สารพัด สารพัดสารเพที่สิได้ที่กินได้เอาเบิด
น้ำก็บกใส่ไข่ก็บ่ถือหรอกมันบ่มีปลามันบ่แล่นจังได๋บุ
โอ้ยหอยเชอรี่
โอ้หอยยังหลายแท้
ว่าเอาดอกเอาแต่หอยจูบ อือ อือ ตั้งตัวกับว่าได้ไทยเบิ่งดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ไทยเบิ่งบ่ทวนกับบ่ได้อยู่ในกลางน้ำ ลืม
เจ้าก็บ่สอบแม่นในในไม้มันมีบ่
โอ้ยใครจะเอาเขาได้
แม่นหมึงขางอุ้มแหม มันอากาศร้อนมันเขาอุ้มแล้วไม้เขาอ้วนเขาลงเลิกล่ะกุ้งมันร้อน อากาศมันร้อน
ตาหอยละเต็มสวิงอายะอยู่ นี่ก็ถืออยู่
นั่นแม่ตัวใหญ่อยู่ไหมตัวใหญ่อยู่ไหม
มันทวนสู้ได้ก็ได้กิน
นั่นตัวใหญ่เคียไปยังตัวใหญ่
ไหน
แม่
โอ้ยตาบ่เห็น
กุ้งสวนมันตัวงามอยู่พี่น้องกุ้งสวน งามกว่าเขาใส่อันนั้นมาขายอยู่
อืม ไม่ใส่กุ้ง อืมงามอยู่แต่ว่าสวนได้บ่คุณ โอ้ ยังยัง เปลี่ยนมือสอนก่อน
โอ้ยขอสอนว่าเป็นดอก
แท่งแท่งแท่งวนวน เปลี่ยนกันได้ไหมวันนี้มันใหญ่เนาะ นี่ไหมไปขึ้นไปใส่ละ พี่น้องเอ้ย แม่น้ำ นี่ ไปใส่ละคนไห้สวนอะส้ม ทิวทัดไป ส่วนจักบาทเบิ่งนี่คันว่าถือกลับไปบ้าน เอาหัวเขาคอก ฝุ่น สอนเบิ่งจักบาทดูแท่งแท่งว่าแม่นสอนดอกแท่งเอา วนๆเอา ลงเลิกเลิก เออน่ะ วนไปวนมาเบิ่ง <laughs> เมีย โอ้ย
มันเลิกยังวะ
เออ
เลิกอยู่สองเลิกถือ
โอ้ยเลิกไขสิลงไปข่อยกระย่านกระปิง
ถืออยู่
ไหนเบิ่ง
ตัวใหญ่ดีเลย
อืม เอา เอาว่างลงในมันราชวีงอ่ะ เออนั่น ตัวใหญ่อยู่นี่ ปลาบ่เอาดอกเอาปล่อยมันลงเลยปลา อันนี้นั่น นั่น นี่ตัวหนึ่ง ปลาบ่อนปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอยู่ เออน่ะถืออยู่ ได้ซื้อยางได้เครื่องกุ้งเครื่องปลาเครื่องบักหอยล่ะพี่น้องเอ้ยมือนี่ ไปง้มบักหอยพุ่นก้ำพุ่น อ่ะตัวนี้อีก ลงต่ำๆไหมส่วนบุญลงต่ำๆเออนั่น <laughs> ส่วนหอดไม้หอดขอนไปทั่วแล้ว <laughs> โอ้ย เออนั่น ถือว่าล่ะ พอแล้ว คำเหรอ
โอ้ไม่ไม่ไรแก
มามาใบไม้หลายตัวมัน ต้านน้ำ กุ้งก็ออกเบิด นี่ไง มามาคำละล่ะไปเอาหัวเขาคอก มา มามามา
ปลาทุกหอยวะ
มา โอ้ยเอาลงน้ำเนี่ยปลาหน่อยหน่อย
ตัวใหญ่ๆกุ้ง
อืม อันนี้กับเศร้าดอก กลับบ้านเอาหัวเขาคอก ล่างล่าง ก็เลย
ใบจุค่าของคอยสิรุดเมืองกุ้งนั่น ที่ต้องไปจุค่าบ่เห็นเด้ มันเทิงกุ้ง
มามามา
มันต้องอยู่เด้
มาโจมขึ้นมา ก่อนพี่น้องเอ้ยสั่นฟังสั่นโอ้ย เออ เอาไฟขึ้นให้เพื่อนเบิ่งนะ
กุ้งพี่น้องกุ้งกุ้งกุ้ง
พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้
กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งสด กุ้งกุ้งกุ้ง กินกุ้งมานี่
อืม มีล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อฝากช่องยายสมรโสตายไว้นำในเด้อจ้ากดติดตามกด กระดิ่งไว้นำในเด้อจ้าซ้ำนี่แหละจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ